เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เรามาอยู่กันในหน้านี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะทำอะไรนะครับ เราก็จะมาเปิดแพ็ค Special Box นั่นเองนะครับ แพ็ค ห้า Step แพ็ค Combo อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ของผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องคอมนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เปิดแพ็ค Diamond ล่าสุดให้น้องเขาไปนะครับ เจ๊งหนักมาก วันนี้เพิ่มเติมเลยนะครับ จะไม่เจ๊งอีกแล้วนะครับเชื่ออย่างนั้น จัดไปครับ แต่จากที่ผมไปส่องมาครอบจักรวาลแล้วนะครับ บอกได้เลยว่ามันจะออก ตังไม่พอ เออ ลืมดูเลยนะ โอเคครับ พอแล้วนะครับ กว่าจะพอ คือแบบงัดมาทั้ง ไอ ดี แล้วอ่ะ งัดมาทั้งผู้จัดการแล้วนะครับ พอดี ยี่สิบห้า เอ็ม เป๊ะๆเลยเหลือตังค์ ห้าพัน น่ะ นะ อ่ะ ขอพูดถึงใบนี้หน่อย เมื่อกี้เลยไม่ได้พูดไปนะครับ ตังค์ไม่พอ มันจะออกแต่ตำนานตัวถูกๆนะครับ ไม่ก็บวก ห้า อี ซี เนี่ย อย่างต่ำๆก็ เจ็ดแปดร้อย เอ็ม นะครับ นะ คือไงถ้า อี ซี มาเนี่ยดีกับพวก ฟาวเลอร์ ไม่ก็ ลิวิตซีแมน อีกตัวหนึ่งก็ที่ไม่น่าจะอยากได้นะครับ ก็เป็น อ่ะ เปิดกองกากก่อนนะครับ เลมันอะไรพวกเนี้ย เลมัน ซีแมน ฟาวเลอร์ นะครับ ที่ไม่ควรมานะ แต่ยังไงถ้าเปิดได้เกิน เจ็ดร้อย เอ็ม ขึ้นไป mission ก็ complete อยู่นะครับผมก็สบายใจนะ ไม่เจ๊งแบบครั้งที่แล้วนะครับ สิบ เอ็ม ครับ อันนี้ขอเป็นการ์ด อ่ะ เราจะได้ลุ้น World Best นะครับ World Best มานี่เราอุ่นใจได้แน่นอนนะครับ ผมเปิดมา สอง แพ็ค World Best ก็ไม่ออกมาก่อนเลยนะครับ แต่จากที่ไปส่องๆมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมี World Best ออกมาก่อนหน้านะครับอ่ะ คีโชเวียครับ เราเปิดอันนี้ก่อนครับ Best Special นะครับ ขอปี ศูนย์หก ยู นะครับ Best ห้า จัดไป สิบสี่ ทีครับ โซเลส ยี่สิบสาม เอ็ม นะ ตอนนี้แพ็คก็ออกมานานแล้วนะครับ นักเตะก็จะราคาลงแน่นอนนะครับ อี ซี Best สองร้อย รวม World Best แล้วก็ World Legend ครับ จัดไปครับ นี่ก็ยังไม่หวัง World Best นะ เรามาหวังในการ์ดใบนี้นะครับ ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู อี ซี Top ห้าสิบ รวม World Best แล้วก็ World Legend ครับ ขอให้ World Best มาสักหน่อยนะครับ มาเจอกันหน่อย คุณอาเกโลครับ ใบต่อไป โจเซ่เลน่าครับ แล้วก็ อื้อหือ ม่วงไม่ม่วงไม่มาครับ เราจะมาลุ้นดักกันการ์ดใบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย Top Price ครับ Top Price อ่ะ สีม่วง อะไรก็ได้ขอสีม่วงนะครับ World Best แล้วก็ World Legend ครับ ม่วงเลยนะครับ เอาให้ม่วงแสบๆเลยนะครับ จัดไป โอ้โห <laughs> เอาจริงมันก็ลุ้นหนักนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าการ์ดใบเนี้ย อ่ะ น้องเขาก็อยากได้ตำนานนะครับ ก็ขอให้มันได้นะครับ อ่ะ ครั้งที่สามขอให้เป็นตำนานนะครับ ผมได้ทั้งตำนานแล้วก็ อี ซี นะครับ ครั้งนี้จะเป็นอะไรครับ เอาใจช่วยนะครับ นับสามนะครับ หนึ่ง สองครับ และก็สามครับ ตำนาน เฮ้ย ทำไมถูกจัง น้องได้ตำนานตามที่หวังแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมมันถูกจังอะตัวนี้ เดี๋ยวขอไปส่องในตลาดหน่อยนะครับ มันถูกหรือว่ามันต่ำกันนะครับ น่าจะหมดยุคต่ำนอกแล้วนะครับ โอ้ น่าจะต่ำนอกนะครับ ไม่ มันไม่ใช่ว่ามันถูกนะครับ ต้องดูการเคลื่อนไหวในตลาดด้วยนี่ไง เขาต่ำกันจริงๆนะครับ ก็เก็บไว้เลยนะครับ เออ ผมเคยส่องอยู่แล้วก็แบบ ตัวนี้แหละจะมาแทนพวกแฟรงค์เดอะบัวอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ไม่ถือว่ายังไม่ ไม่ได้เจ๊งอะไรนะครับ เพราะว่าราคาจริงตัวเนี้ย มันไม่ใช่เท่านี้นะครับ มันอยู่ในระดับคุ้มแน่นอนนะครับ ก็รอดไปนะ เก็บไว้วันไหนที่ราคามันกลับมาเนี่ย ความคุ้มจะกลับมาแน่นอนนะครับ สำหรับตัวนี้นี่ผมก็ส่องๆไว้เลยว่าแบบ อยากลองเอามาแทนแฟรงค์เดอะบัวนะครับ เพราะว่าพวกค่าพลังอะไรนู่นนี่นั่นคือจัดเต็มมากกว่านะครับ สปีดต้น เก้าสิบสอง ความเร็ว เก้าสิบ อัน อันนี้พวกนี้ไปส่องกันได้เองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือมันมันครบเครื่องมากสุดๆจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับการเป็น แอล บี นะครับ ใครที่ใช้แฟรงค์เดอบัวเนี่ยอาจจะความเร็วอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็แน่นนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ ไม่แน่ว่าเอฟล่าน้องเขาเนี่ยก็อาจจะดับไปเลยก็ได้นะครับ คือถ้าแฟรงค์เดอบัว แปดร้อย เอ็ม ตัวนี้ พัน เอ็ม อัพขึ้นแน่นอนนะครับ โอเครอดไปนึกว่าจะเจ๊งแล้วนะครับ เปิดมาเฮ้ยราคาถูกจังอะไรอย่างนี้นะ ค่าพลังเกี่ยวกับแย่งบอลนี่มาเต็มจริงนะครับ ยิงไกลก็ดีนะ ถนัดสองเท้าด้วย แต่ยังไงมันถนัดจริงๆเนี่ยเท้าซ้ายนะครับ ถูกต้องแล้วตาม แอล บี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องคอมมากนะครับ เก็บไว้เลยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ราคาเขาต่ำบวกนอกกันอยู่นะ ยังไงก็ได้ตำนานอย่างที่หวังไว้แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ